ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ดูแลตัวเองก็ทาครีมบำรุงปกติทั่วไป แต่พออายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับริ้วรอยมันก็เริ่มมาแค่ทาครีมบำรุงปกติอย่างเดียวเนี่ยไม่พอแน่นอน ก็เลยต้องหาพึ่งตัวช่วยให้เราดูดีขึ้นครับผม พอเริ่มมีคนทักว่าหน้าเริ่มนำมาอยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าตอนนั้นน่าตกใจมากๆ ก็เลยต้องรีบหาตัวช่วยนะครับ เลยรีบมาจองโปรแกรม Botox กับ GL Clinic ครับผม ผู้ชายคนไหนที่ยังไม่เคยฉีด Botox นะครับแนะนำเลยเพราะว่าริ้วรอยเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับ ผู้ชายคนไหนนะครับที่อยากเริ่มดูแลตัวเอง เข้ามาปรึกษาได้ที่ GL Clinic เลยนะครับ